หลายๆคนนะครับผมทักมาถามผมเยอะพอสมควรนะครับพี่ครับพี่ครับเครื่องคนเนี่ยมันหาจากไหนเซ็ตคนพวกพวงมาลัยเบรกยางอะไรพวกนี้หาจาก quest ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าต้องทำ quest ไหนนะถึงจะได้พวกเซ็ตคนทั้งหมดนี้นะครับผมสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่กับผมฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม raycity เด็กเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับผมนะเราจะมาบอกกันว่า quest ตัวไหนมัน drop ของชิ้นไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ผมบันทึกไว้ด้านนอกเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลด้านนอกกันเลยนะครับภารกิจทั้งหมดนะครับผมได้บันทึกมาเป็นรูปภาพนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับก็รูปภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับผมไม่ได้บันทึกมาทุกภารกิจนะผมแค่บันทึกชื่อของมันนะครับผมนะว่ามันต้องทำชื่อไหนนะครับอย่างอันแรกเลยนะครับผมนะเป็นเครื่องคนนะเป็นเครื่องเซ็ตคน 1.8 นะคุณผู้ชมนะครับผมก็ต้องทำกับตัวนี้เลยครับ NPC level 25 นะครับผมชื่อว่าช่วยชีวิตบงกุเจ008นะครับถ้าสมมุติว่าเราทำ quest หลักมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีตัวนี้มาให้นะคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับก็ไปใช้กันได้นะครับผมนะสำหรับชิ้นถัดไปนะครับผมมันจะเป็นพวงมาลัยนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับเป็นพวงมาลัยของเลเวล27นะครับผมสำหรับตัว quest นะครับผมก็เช่นกันนะทุกภารกิจนะครับผมจะ cap มาแค่อันที่มันเป็นอันสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมเป็น quest เลเวล27นะครับชื่อว่าข้อเสนอที่102นะครับผมนะก็จะได้เป็นพวงมาลัยตัวนี้มานะครับสำหรับชิ้นที่3นะครับผมมันเป็นยางนะคุณผู้ชมนะครับผมนะก็ชื่อตัวนี้เลยนะครับตัว quest เลเวล28นะครับผมชื่อภารกิจว่า Wi-Fi วงการบันเทิงนะครับถ้าสมมุติว่าเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ยางตัวนี้มานั่นเองนะครับอีกจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นตัวของเบรกที่เป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดในเกมให้ดูนะนี่นะครับมันจะเป็นเบรกตัวนี้นะคุณผู้ชมนะครับซูเปอร์เบรกที่เป็นสีม่วงแบบนี้นะครับผมนะก็สำหรับตัวเนี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ามันต้องทำภารกิจตัวไหนผมอาจจะข้ามไปยังไงผมต้องขอโทษคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูชิ้นอื่นกันต่อนะครับผมนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเก็บสีเหลืองให้หมดเลยเนี่ยมันก็จะดีกว่านะคุณผู้ชมนะครับก็ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับผมนะก็คือเซตที่มันเป็นแบบมีแสงเหลืองๆรอบๆนะครับ <laughs> ก็คือเซตคนที่เป็น top สุดนั่นแหละนะครับภารกิจที่ต้องทำนะครับเป็น quest เวล31นะครับชื่อมันจะเป็นชื่อเกาหลีแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับยังไงก็ลองเก็บภารกิจหลักมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้เราทำตัวนี้เองนะครับเนี่ยก็จำชื่อนี้ไว้แล้วกันนะครับถัดไปนะครับมันจะเป็นพวงมาลัยนะคุณผู้ชมนะครับผมนะเป็นพวงมาลัยชื่อว่าเสน่ห์ของแซมบ้านะครับถ้าสมมุติว่าเราทำตัวนี้เสร็จเนี่ยก็จะได้พวงมาลัยมานั่นเองนะครับเลเวล33นะถัดมานะครับผมเป็นเครื่องยนต์นั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับผมก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ quest เวล32นะครับผมนะชื่อว่าผลงานชิ้นเอกของชายผู้สูงอายุนั่นเองนะครับก็ถ้าสมมติว่าเราอยากได้เครื่องคนก็ทำ quest นี้นั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับอีกอันนึงนะครับผมนะเป็นตัวเบรกนะครับผมนะเบรกตัว top ของเซตคนนะครับผมนะชื่อว่าตักเตือนอันธพาลนะครับนะเลเวล34นะครับก็ถ้าสมมติเราทำเสร็จเราก็จะได้เบรกมานั่นเองนะครับถัดมานะครับอันสุดท้ายแล้วนะครับผมนะเป็นยางนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับก็ NPC ชื่อว่าการรักษากฎจราจรนั่นเองนะครับ เนี่ยเลเวล35นะครับผมก็ทำมาเรื่อยๆนะผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับหา quest เหล่านี้ไม่เจอนะครับแสดงว่าคุณผู้ชมยังเล่นไม่ถึงนั่นเองนะฮะเราต้องทำ quest หลักมาเรื่อยๆนะครับก็มี quest หลักอันไหนให้ทำเราก็พยายามทำ quest หลักอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชมนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากได้เซตคนของตัวเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะบอกนะครับผมนะถ้าสมมติว่าเราทำจนถึงระดับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับบางภารกิจเนี่ยมันจะมีให้เราเก็บเป็นเหรียญแทนนะคุณผู้ชมนะครับเหรียญเลนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะอย่างสมมุติว่าเป็นตัวเบรกตัวนี้นะครับผมมันจะต้องเก็บเหรียญทั้งหมด 100,000 เลนนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เครื่องยนต์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเครื่องยนต์เซ็ตคนนะครับตัวเป็นตัวนี้นะครับผมนะภารกิจที่ 4/5 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะมันต้องเก็บเงินอีก 100,000 เลนเช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับผมถ้าผมจะแนะนำก็คือภารกิจไหนที่มันต้องเก็บ 100,000 เลนนะครับคุณผู้ชมดองไว้ก่อนเลยนะครับดองไว้ก่อนเลยนะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยดองทุกให้มันครบทุกชิ้นนะครับที่มันต้องเก็บเหรียญเลนทั้งหมดนะครับแล้วค่อยไปเก็บทีเดียวนะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมไปเก็บหลายรอบนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไปเก็บหลายรอบนะคุณผู้ชมนะครับ <laughs> มันก็จะเสียเวลาของคุณผู้ชมไปนั่นเองนะฮะก็วันนี้นะครับผมก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับผมนะว่าเครื่องเซ็ตคนต่างๆเนี่ยมันอะไรยังไงนะคุณผู้ชมนะครับก็อีกอันนึงนะครับผมนะหลายๆคนถามกันมาเยอะนะครับว่าพี่ครับเซ็ตคนเนี่ยมันสามารถซ่อมได้หรือเปล่ามันพังแล้วพังเลยหรือเปล่านะครับก็อันนี้นะครับผมถ้าเป็นเซ็ตคนนะครับมันจะสามารถซ่อมได้นั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับอย่างถ้าเป็นเครื่องยนต์ตัวเนี้ยตอนนี้คือความทนทานมันจะเหลือ 1/10 นะครับถ้าสมมติว่ามันพังนะคุณผู้ชมนะครับมันก็จะมีรูปเป็นให้ซ่อมตรงนี้ใช่ไหมครับผมแล้วเราก็กด double click ขึ้นมานะครับแล้วพอเสร็จแล้วมันจะมีหน้าต่างขึ้นมาว่าต้องใช้อัญมณีเท่านี้เท่านี้ในการซ่อมนะครับอย่างถ้าเป็นตัวเครื่องเนี่ยก็จะใช้เป็นไพลินนะครับถ้าเป็นยางตัวแบบนี้นะครับอาจจะต้องใช้บุษราคำในการซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ว่าตัวไหนชิ้นไหนจะต้องซ่อมยังไงนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซ็ตคนเนี่ยมันจำเป็นต้องเก็บไหมนะครับผมนะมันเก็บแล้วมันดียังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อยากจะบอกตรงนี้นะครับผมว่าตัวเซ็ตคนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แรงมากนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูคันนี้นะครับอันนี้คือเรามี buff เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเนี่ยก็ ไม่ได้ถือว่าแรงมากนะครับเนี่ยอันนี้คือรถมันอาจจะแรงอยู่แล้วด้วยนะครับผมนะมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับทะลุไปถึงประมาณ280อะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่จริงๆอ่ะมันน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ250มั้งประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติว่ารถเวลน้อยๆเนาะสำหรับเซ็ตคนตรงเนี้ยส่วนใหญ่มันเอาไว้เก็บพวกรถเวลน้อยๆมากกว่านะครับถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับคือคุณผู้ชมสามารถใส่เซตอันอื่นก็ได้นะไม่ต้องเก็บอันนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าควรจะมีไหมผมว่าก็ควรจะมีนะครับนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับดีกว่าเราค่อยๆไต่ของ ตามเวลรถไปเรื่อยๆนะครับมันจะค่อนข้างช้านะผมว่าถ้ามีอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับโอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Like และ Subscribe กับผมด้วยนะครับผมและตอนนี้นะครับก็ผู้ติดตามผมมันมาถึงครึ่งทางแล้วนะคุณผู้ชมนะครับจะครบ 1,000 Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดให้ถึง 1,000 Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาแจก M นั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับทุกคนนะครับผมนะที่กด Subscribe นะครับก็จะมีสิทธิ์ในการร่วมรับ M ตรงนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกด Sub ให้ผม ถึง 1,000 sub กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังท่านด้วยนะครับ